สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสวัสดีทางนี้กันก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ก้อยในกินกับก้อยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ก้อยจะมารีวิวน้ำปลาร้าหกชนิดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราห่างหายจากการรีวิวไปนานแล้วใช่ไหมคะ วันนี้แม่ก้อยก็คือจะมารีวิวน้ำปลาร้าหกชนิด ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เลยค่ะ ไล่จากซ้ายของแม่ก้อยนะคะ ไปทางขวามือเนาะ อันดับแรกค่ะ เป็นน้ำปลาร้าตำนัวค่ะ น้ำปลาร้าตำนัวขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่ของคุณเพชรสหรัฐนะคะ ตำนัวค่ะ น้ำปลาร้าตำนัวค่ะ น้ำปลาร้าปรุงรสจ้า แล้วก็ค่ะ ต่อจากน้ำปลาร้าตำนัวนะคะ ตัวนี้ตัวที่สองก็จะเป็นน้ำปลาร้าตา น้ำปลาร้าส้มตำเซามีแฮงค่ะ สูตรหมาตำกระแซบวสานเพิ่นว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ นี่เลยสีสันนี่เป็นแบบนี้นะคะ สีสันก็น่าทานมาก ตัวต่อไปจ้า ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาร้าตาอสรจ้ารสอีสาน น้ำปลาร้าปรุงรสจ้าสูตรแซ่บนัว แล้วก็ตัวต่อไปเป็นน้ำปลาแดกปรุงรสนัวมากแม่ค่ะ ตอนนี้ใครตำก็อร่อยใครกินก็ติดใจ ตัวนี้ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้ สามร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ และตัวต่อไปเป็นของน้ำปลาร้าเบิ้ลปทุมราชค่ะ น้ำปลาร้าปรุงรส น้ำปลาร้าเบิ้ลปทุมราชขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จ้า ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาร้ายายเหรียญค่ะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร จ้า นี่ก็เป็นน้ำปลาร้าทั้ง หก ชนิดนะคะ ที่แม่ก้อยจะมารีวิวในวันนี้ เราก็จะมารีวิวชิมกันสดๆเลยเนาะ วันนี้ขออนุญาตไม่ออกหน้ากล้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ไม่พร้อมที่จะออกหน้ากล้องเลยจริงๆ ก็เลยเราก็จะมานะคะ นี่น้ำปลาร้าตำนัวของคุณเพชรสหรัฐนะคะ น้ำปลาร้าส้มตำเซามีแฮงค่ะ น้ำปลาร้าอสรค่ะ น้ำปลาร้านัวมากแม่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าของคุณเบิ้ลประทุมราชค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ น้ำปลาร้าแม่เหรียญค่ะ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จตาแม่เหรียญนะคะ นี่ขอดูให้ดูสีสันเนาะ แม่เหรียญเขาก็จะเป็นน้ำปลาร้าข้นครักอย่างนี้เลย ดูจ้ะ สีสันเนาะ ดูดิ ข้นนะคะ นี่เป็นน้ำปลาร้าแม่เหรียญจ้า น้ำปลาร้าแม่เหรียญนะคะ ขอดมกลิ่นนิดนึงนะจ๊ะ น้ำปลาร้าแม่เหรียญนะคะ ก็คือจะออกหอมละมุนละมุนค่ะเนาะ หอมละมุนแล้วก็ออกแบบนัวๆแล้วก็รสชาติที่ชิมก็คือจะเป็นแบบว่าออกจะมีหวาน ใครที่ชอบหวานแนะนำแม่เหรียญเลยจ้า แล้วก็อันที่สองเป็นน้ำปลาร้าของคุณเบิ้ลปทุมราชจ้า น้ำปลาร้าของคุณเบิ้ลปทุมราชตัวนี้ กลิ่นออกหอมโหน่งเค็มนัวจ้ะ ตัวนี้ชิมแล้ว สีสันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ของคุณเบิ้ลปทุมราชค่ะ หอมโหน่งโหน่งหอมเลยละมุนเค็มนัวๆเลยจ้า แล้วก็ตัวต่อไปจ้าจะเป็นน้ำปลาร้านัวมากแม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำปลาร้านัวมากแม่ ตัวนี้จะเป็นน้ำปลาแดกปรุงรสค่ะ ตัวนี้จะมีรสชาติเค็มโดดโหน่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบว่าอีสานเลย อีสานดุๆเลยค่ะ จะเป็นตัวนี้ เพราะกลิ่นเขาก็คือจะเตะจมูกเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแม่เหลียงกับคุณเบิ้ลเนี่ยจะหอมละมุนละมุนค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาร้าอสรค่ะ อสรนะคะ ตัวนี้สูตรแซ่บนัวค่ะ สีสันก็จะเนาะเป็นแบบนี้สีน้ำตาลปลาร้าปลาร้ารสชาติก็คือเค็มแบบเค็มละมุนละมุนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบปลาร้ากลิ่นแรงๆ แนะนำอสรเลยจ้ะ อสรตัวนี้ไม่กลิ่นไม่ฉุนมาก แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่ถนัดทางปลาร้าโหน่งๆเนาะ สำหรับคนที่หัดกินปลาร้าใหม่ๆ แนะนำปลาร้าสูตรนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นปลาร้าไม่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 ฉุนมากค่ะ ตัวนี้เป็นปลาร้าส้มตำสูตรเซามีแฮงค่ะ ตัวนี้สีสันสดใสค่ะ คนคลักเลยดูสินะ เดี๋ยวขอชิมตัวนี้น้ำปลาร้าเซามีแฮงค่ะ มีความหอมละมุนนะคะ แล้วก็หอมนัวๆค่ะ ตัวนี้หอมนัวๆหอมละมุนเลยค่ะ สีสันสดใสค่ะ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบปลาร้าทางอีสานบ้านเรานี่ก็คือจัดเลยค่ะ หอมละมุนค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นน้ำปลาร้าส้มตำนะคะ ของคุณเพชรสหรัฐค่ะ ตัวนี้ก็จะหอมละมุนโดดๆเนาะ ตัวนี้ก็จะโดดเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าทั้งหกชนิดที่รีวิวนะคะ ที่ใช้อยู่ก็ถ้าเกิดว่าคราวหน้านะคะ มีโอกาสก็คือจะมาตำเป็นส้มตำนะคะ จะชิมให้ดู แต่สำหรับแม่ก้อยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบแบบหวานๆหน่อยอย่างเงี้ยแนะนำแม่เหรียญค่ะ แล้วก็นัวมากแม่นะคะ แล้วก็เซามีแฮงนี่เขาจะหวานน้อยนิดนึง และสำหรับใครที่ชอบกินน้ำปลาร้าแบบว่าไม่ไม่ไม่รสจัดจ้านมาก มีมีกลิ่นปลาร้าอยู่แบบไม่เตะจมูกหรือไม่โดดมากนะคะ แนะนำเป็นน้ำปลาร้าอสรค่ะสำหรับใครที่ชอบความแบบเอ่อแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรแบบกลางๆเนาะมีความเป็นอีสานอยู่พอสมควรก็จะเป็นตัวแม่เหรียญเซามีแฮงนะคะ แล้วก็คุณเบิ้ลค่ะ ส่วนความนัวความอะไรเนี่ย แล้วก็กลิ่น กลิ่นแบบว่าอีสานเลยจัดจ้านเลยก็จะให้ตำนัวของคุณเพชรสหรัฐนะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้แม่ก้อยกินอยู่ทุกยี่ห้อเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็คือยังเนาะให้มารีวิวแบบน้ำปลาร้าสดๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ทานน้ำปลาร้าสูตรไหนอยู่บ้าง แนะนำแม่ก้อยได้นะคะ เพราะว่าแม่ก้อยเนี่ยก็มีชิมน้ำปลาร้านะคะ ทดลองกินกับก้อยเนี่ยหลายสูตรมากเลยสำหรับใครนะคะที่กินน้ำปลาร้าสูตรไหนเหมือนแม่ก้อย แล้วก็ชอบน้ำปลาร้าสูตรไหนเหมือนแม่ก้อยก็ทักคอมเมนต์บอกแม่ก้อยได้นะคะ ส่วนวันนี้การรีวิวน้ำปลาร้าแบบอ่าฉบับ ฉบับแม่ก้อยนะคะ ในกินกับก้อยค่ะ วันนี้เราก็จะมาชิมมาจิ้มกันตามภาษาเนาะ แล้วพอดีว่าวันนี้เตรียมวัตถุดิบไม่ทันเลย ก็ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกัน แล้วก็จะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยนะคะ วันนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกแม่ก้อยได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า